ขายสบายดีทา่านผู้ชมวันนี้กับมอสบุญไทยออกมามาหน้าเด้อทา่านผู้ชมว่าสิมาสอนป้าอยูได้น้องนะบ่ฮู้ว่ามันสิมีป้าหรือบ่เพราะว่นาน้องกับ่ได้เลี้ยงป้าป้าก็เป็นป้าธรรมชาติปพระโขนระดุกเนี่ยชิว่ามันยังขาดไปแต่ยามฝนพุโนน่ะท่านผู้ชมจา้วหมอสบุญกัสิพาไปทาป่านผู้ชมไปเบิง่งว่าทิกแฮ่แล้วก็ที่สดเนี่ยคิได้ป้าหรือบ่เนาะท่านผู้ชมไปเบิ่งนํากันเป็นบรรยากาศอยูได้โ่งนาเด้ทา่านผู้ชม เวลาบ่ายสิบหามงสามสิบนาทีเดีอยวารผู้มุมก่อนสิ่พรานาู้์มไปเบิงลน้องปลาในการแก่งบรรยากาศให้ทานผู้สมได้เบิ่งทงไฮรงหน้าก่อนธานผู้ษมเมืม่อนี้กงัวก็ลายเป็นพิเศษมันออกมาหากินแถวหน้าบา่อสมบูรณ์เนี่ยนะธานมู้ษมอากาศเมื่อนี้ก,กเริ่มอุ่นขึ้นแล้วน้อยู่เขตน,นี่นะธานผู้ษม อุณหภูมิเสาเก่าองศาผูเนี่แบบว่าพอดีอยู่นะถ้าเป็นเขตที่ซุ้มเส้งสูกอุณหภูมิยังอยู่ที่ 18, 19ปดสิบเอยู่นะเต็มมาพีมาบัตดงน้อยอุณหภูมิของเสาเก่าเมื่อสิาแปดเธอดุดเรื่อนก็อยู่10องศาเซลเซียสธรผู้สมงมองนี้ก็อยู่ ทางในหัวนะหาเหาบรเห็ดหัวกันเสืองัวมันจะเข้ามากินเข่าหน้าแซงเพราะว่าอยู่ในหน้านี่ก็เห็ดหน้าแซงไงท่านผู้ชมเห็ดหน้าแซงแล้วกับปูกมา,มาคือว่าแถวนี้นะ ยก jog, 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 jog. ้นยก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 ้นย้นยกขึ้กขึ้นยกข้าคืขนยกขึนยกขึ้นยกนยกขึ้นยกขึ้นยกขา้นยกข้นยกขึ้นยกขอ้นยกขึ้นย่ขนย้นยกขึ้ยขอ้นยกขึ้

一们。いい ตอนปลาก็ได้ปลาอยู่ประมาณสี่หาตัวเลยล่ะท่านผู้ชมเอ้ยน้องเงินน่อยจะได้น้องกับปใหญ่เลยมันเป็นหน่ำค้าง,งแท้ๆยำฝนบุระนยำฝนนี่หน่ำม,มันจะลวดเลยน้องตัวนี้นะน้องกลางเหนหน้าน้องเงินน่อยนะท่านผะู้ชมเข็ดให้ปลาลุงมาค้างมีนิมิมตนะปลาในยำฝนเขตนี้นะถ้าเป็นยำฝนกับผู้ปลาหน,าน่ำกับลายเนี่ยท่านผู้ชมพอได้กินปลาธรรมชาติาน,ะนะ ประโคพร,ระดูปพระปายทังหน่ะทาั้งชมวิโรมจริงแล้วนี่บรรยากาศอยู่ไ่อยู่หน้านี่ครับนีได้ทำูุชมมีความสุขไปอีกแบบนึนออกมาตากอากาศสดออกมาตากสายลมอยู่กับทงไฮตรงหน้ามีทงทีว่าควงก่วงแม่พระไทเอกีจะทำประสาทอากาศสดๆดนะทผู้ชมททอ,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 อยู่กับเทียงไ่เทียงหน้าถึางจะมีเทียง,ยงน้อยแต่ว่าอยู่แลวก็มีความสุขแปบลบว่า ชีวิตของคนในเมืองหลายคนฝันหาคือกันหดบางคนเหตุเวียกอยู่ในเมืองอยู่ที่ับห้องแอร์บางทีอ,อาจจะไปออกมาตาอากาศสดแบบนี้ก็มีตื่นมาแหละไปเวียกตอนแรงมากเขาไม่ติดเขาเรื่อนนอนนะอันนั้นจะเป็นชีวิตของคนในเมืองเขาเจ้าบริมาสูบอากาศสดเขาเจ้าบริมาสัมผัสกับชีวิตลูกง่งลูกถ่าแบบนี้นะเพราะว่า มีหลายหลายคนเนท่ยทำบุษมก็จะฝันหาชีวิตแบบนี้ปั่นปลายชีวิตอยู่แบบมีไหมีหน้ามีหัวสวนนั่นนะเป็นแบบเป็นที่พักว่าวาฬสุดท้ายของชีวิตอะไรไปัานปลายสิตกระเม็นนะท่านผู้ชมอยู่กับมถ่งกระถาวันนี้นะเอาละท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอสมบูรณ์กะขอฝากไปทา่านี้ในมือนี้นะขอสมบูรณ์กะออกมาสน่นปลากระบอกคั่ว จะก็ถ่ายวิวทางหน้า,าทางผสมทด้เบิง่งแต่สำหรับคลิปหนาจะเจอกันใหม่อยู่ที่สนมบดเาลาคือเก่าเดยทางผชมสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ